สวัสดีครับ วันนี้มาติดตามในคอนเทนต์เกี่ยวกับ Dogecoin อีกเช่นเคยนะครับ เนื่องจากภาพมีม Dogecoin นะครับ ต้นฉบับได้ถูกประมูลเป็น เอ็น เอฟ เพื่อนำเงินไปบริจาคเป็นการกุศลเป็นที่เรียบร้อย รายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ เราก็ไปต่อกันเลยดีกว่านะครับ ภาพมีมสุนัขชิบะอินุนะครับ เป็นสัญลักษณ์ประจำเหรียญ Dogecoin นั่นเอง ที่ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีกำลังถูกเตรียมส่งประมูลใน เอ็น เอฟ วันนี้นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ครูอนุบาลชาวญี่ปุ่นนะครับ ก็ชื่อว่าอาซุอาซุโกะนะครับ ซาโตะนะครับ ได้แชร์ภาพสุภาพสุนัขพันธุ์ชิบะอินุนะครับ ของเธอที่มีชื่อว่าอินุคาโบสุนะครับ ผมไม่รู้ผมสะกดถูกหรือเปล่านะครับ อินุคาโบสุนะครับ และนับตั้งแต่นั้นมานะครับ ภาพดังกล่าวก็กลายเป็นสัญลักษณ์ประจำเหรียญมีมของ Dogecoin ไปโดยปริยาย ก็เรียกได้ว่าเป็นคุณค่าทางใจเลยเนาะนะครับ ถึงแม้ว่า Dogecoin จะมีเวลาหลายปีแล้ว แต่มันก็จะเพิ่งได้รับความนิยมเมื่อประมาณปลายปี สองพันยี่สิบ นี้เองนะครับ เมื่อนายอีลอน มัสก์ ซี อี โอ ของ Tesla ให้การสนับสนุนมันผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวของเขานะครับ โดย Twitter นั่นเอง Sora นะครับ ซึ่งเป็นเว็บประมูล เอ็น เอฟ ก็จะเป็นเจ้าภาพในการประมูล Doge ในครั้งนี้นะครับ และจะได้รับรองโดย Know Your Meme นะครับ เว็บไซต์ฐานข้อมูลมีมของโลกอินเทอร์เน็ตนั่นเอง นี่คือครั้งแรกของ Know Your Meme นะครับ ที่ได้รับความถูกต้องให้กับภาพมีม เนื่องจากเราสามารถยืนยันว่าอาซุโกะนะครับ ต้องการประมูลภาพถ่ายสุนัขของเธอ นายดอน คอลเวล นะครับ หัวหน้าบรรณาธิการ Know Your Meme นะครับ กล่าวว่าจุดประสงค์นะครับ หลักๆของ Know Your Meme ก่อตั้งมาเพื่อพิสูจน์ความเป็นเจ้าของของภาพมีมนะครับ เนื่องจากปัจจุบันคนมากมายพยายามสร้าง เนฟ นะครับ ที่พวกเขาไม่ได้เป็นเจ้าของจริงๆนะครับ หลังจากการสัมภาษณ์นะครับ อาซุโกะนะครับ รู้สึกตื่นเต้นแล้วอยากมีส่วนร่วมในการประมูลครั้งนี้นะครับ Doge เป็นหนึ่งในมีมนะครับ อันเป็นที่รักของของผู้คนนะครับ และโด่งดังที่สุดในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ และไม่อาจปฏิเสธได้ และอาซุโกะนะครับ เองก็เป็นส่วนเป็นคนที่น่ารักมากนะครับ นายคาเวลกล่าวรายได้ของ Dogecoin นะครับ ที่ถูกประมูลจะบริจาคการกุศลทั้งหมดนะครับ และโฆษกของการประมูลกล่าวนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับก็ เราจะเห็นนะครับว่า เรื่องของคุณค่า โดยในปัจจุบันเนี่ยเขาในข่าวเนี่ยเขาพยายามเสนอเรื่องของ เนฟ นะครับ เนฟ เนี่ยมีเกลื่อนนะครับแต่ เนฟ ที่มีมีประสิทธิภาพและคุณภาพจริงๆที่ทุกคนยอมรับเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ เราต้องใช้การวิเคราะห์กันดีๆนะครับว่าอันไหน เนฟ ที่มันมีคุณค่าสำหรับ เราทุกคนครับ นั้น เนฟ ในครั้งนี้นะครับหรือการประมูล เนฟ ในครั้งนี้นะครับก็เป็นภาพมีม Dogecoin นะครับ เพื่อจัดเตรียมต้นฉบับในการประมูล เนฟ เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือว่าตัวนี้นะครับเป็นโปรโตคอลนะครับเป็นภาพหลักเลยนะครับเพื่อ อ่าเป็นภาพหลักนะครับที่เอามาใช้ในสัญลักษณ์ของชิบะอินุนะครับซึ่งอันนี้เขามีการยืนยันอย่างจริงนะครับและตัวนี้นะครับก็จะยืนยันนะครับและอย่างที่สองนะครับเรื่องของ เนฟ เนี่ยมันจะมี อ่า ความถูกต้องนะครับ และมันก็จะมีความขลังมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า ไอ้ภาพ เนฟ ต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ต้อง หรือว่าสินทรัพย์ต่างๆนะครับมันก็ต้องมีคุณค่านะครับมันก็ จะไปเรื่อยก็ไม่ได้นะครับในการเอามาออกมา บนสินทรัพย์พวก เนฟ พวกนี้นะครับมีการซื้อขายบนนั้นหรือมีการประมูลบนนั้นด้วยครับ ก็อันนี้เป็นภาพทรงคุณค่านะครับที่สำหรับ ใครที่เป็นแฟน Dogecoin นะครับก็ควรที่จะสะสมเอาไว้นะครับ ก็หรือควรดูเอาไว้นะครับว่า คุณค่าจริงๆของพวกนี้นะครับมันก็อยู่ที่ ความมีเป็นประวัตินะครับมันก็จะมีประวัติของมันนะ มีความเป็นมานะครับอย่างถูกต้องนะครับ มีเรื่องของสัญลักษณ์นะครับที่มีความคล้ายคลึงกันนะครับ นั้นวันนี้เราฝากคอนเทนต์เรื่องนี้ไว้นะครับก็หวังว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ดีนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหรียญ Dogecoin โดยตรงนะครับแต่มันก็พยายามที่จะเป็นตัวหนึ่งที่จะบิวราคา Dogecoin นะครับให้ไม่ตกไปกว่า เก้า บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าราคา Dogecoin จะเท่าไหร่ที่ผมดูในราคาครั้งล่าสุดเนี่ยราคาของ Dogecoin ก็อยู่ที่เก้าบาทแล้วนะครับก็อยู่ที่สิบบาทแล้วนะครับน่าจะตกไปเก้าบาทและผมก็หวังว่ามันจะมีข่าวอะไรที่มันออกมามากกว่านี้นะครับเพื่อจะราคา Dogecoin เนี่ยมันจะ มันจะมีชีวิตมากนะครับหรือว่ามันจะขึ้นไปสักสิบห้าบาทสิบหกบาทบ้าง นะครับ ก็อีลอน มัสก์พยายามบิวออกมาแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังบิวไม่ขึ้นนะครับเนื่องจากว่า แกไปสร้างปัญหาในชุมชนเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีมากพอสมควรนะครับเลยกลายเป็นกระแสลบ อ่ะ วันนี้นะครับก็ฝาก คอนเทนต์แล้วก็ช่องของเราไว้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีได้ทุกสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ วันนี้เรามี สี่ ช่องทางนะครับ คือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม ใน Line กลุ่มเราจะมีรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับการเทรดนะครับ ในสินทรัพย์พวกนี้นะครับ รวมถึงข่าวสารต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปศึกษา เราก็ไปเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี